ลีลาการลงน้ำวันนี้จะเป็นยังไงนะคะแม่แม่ กับเต้าอ้วน อ่ะ ดูลีลาอ้วนน้อยนะครับวันนี้อ้วนจะเป็นอีทาสเต็ปไหน เออสเต็ปไหน นี่นาย
ไม่ใจอ่ะ ไม่ใจอ่ะ
ไม่ถ่าย
ถ้าเป็นพี่นะ ถ้าไม่มีนะตรงกลางแล้วน่ะ
งี้ <laughs> มีคนแกล้งกันด้วย เอาพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่มาลงน้ำด้วย พ่อใหญ่มาลงน้ำด้วยจ้านะคะพ่อใหญ่
มาพาช้างอาบน้ำกับอาบน้ำเองเด้อ วันนี้ไม่จะพาช้างอาบน้ำเสร็จก็จะไม่อาบน้ำเลยนะครับผม
อืม ทำไมพ่อใหญ่เดินแรงแท้ ดูนะคะ พ่อใหญ่กับอ่าน้องเต้าอ้วนนะคะ ไม่ไปแล้วจะไปอยู่แค่นั้นแหละเออนอนแล้วนะคะนอนแล้วแค่นั้นแหละเออ
ฝั่งฝั่งนี้ดินมันไม่เหมือนฝั่งนู้น
ใช่
ฝั่งนี้เขาลงลงเยอะข้างหน้าทองมันก็สุดสุดปูนแล้ว วันนั้นลีโอลงไปจุ้มหายทั้งคนทั้งช้างเลย
ใช่ไหม
มันพุดลงไปน้ำตกลงไปเลยมันมันตก ได้ยินแต่เสียงร้องอยู่น้ำอ๋ออยู่ในน้ำอ่ะ
อืม
เบาเบาเบาเพื่อเบาเพื่อเบา เพื่อเบาเพื่อเบา
<laughs>
เบาเบาเบาเพื่อเบา เพิ่งโดนโดนให้แสดงเมื่อกี้มันต้องพูดเบาเพราะตอนแสดงพูดเบา เบา
อืม
เออคอยคอยกี้ หาเรื่องทองอ่ะเดินหน้าไปนะ
ลอยไปไหน
ไปหาเรื่องทอง
จะลอยไปไหนจะลอยไปกวนเขา ต่างคนต่างเล่นอย่าลอยไปกวนเขา ฉลาดนะเธออ่ะดูดูลอยไปลอยไปลอยไปฮะ มาเร็วขึ้นมา ระวังตกด้วยลุง ไม่ไม่
นั่นนะจังหวะนั้นตกแล้วนะตกแล้วนะ
ตกแล้ว
ตกแล้ว ไอ้ครูไอ้ครูตะปุ้นนะเออ สุดไอ้ปุ้นนะสุดกูบนกลางดู แต่ไปในมุมไหนดิในมุม
อืม อืม นี่นะ
บินบินโยเลยบิน
ไปแล้ว นี่นะ ดู ปัวเยอะเยอะแล้ว <laughs> ปัวเยอะเยอะแล้ว อย่าคารมานปู่เลยนะคะ ดู โอ้ยดูผู้บ่าวเรา นะคะก็อันนี้ก็มาดูน้องๆนะคะ อยู่ที่ตรงขอบสระนะคะ อืม อืม
ได้ เล่น
ไหนยกขายังไงกรีบัดดียังไง
อืม อืม ไปนะครับ อืม ไปนะคะ ดูนะคะ
นี่ช้างอินเดียไหมนี่
อืม
ช้างอินเดียเนี่ย นี่ทรงอินเดียเลย
อืม
นี่แหละช้างอินเดีย เหมือนเลยช้างอินเดียเนี่ย
กีก็ทำได้บนสูงเร็วบนสูง ไอ้ยันบนสูงบนสูงบนเชิดสูง บนสูงเอา นิ่ง
หมู่บ้านช้างครับ
นิ่ง ไอ้ยันดี
ได้แล้วพอพอพอ
อืม อ่าฝากกดติดตามนะคะด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี จ๋านะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เป๊ปซี่ลุงทองคำนะคะ กับน้องจักรีนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยเด้อค่ะ นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า